ตัดหญ้าให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ด้วย YONGTAI นะครับ เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ แบตเตอรี่ ห้าหมื่น mAh ใช้งานได้นาน เสียงเบา น้ำหนักเบา พร้อมกับรับประกัน ห้า ปีทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับขอแนะนำเลยนะครับ YONGTAI นะครับ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับ ห้าหมื่น mAh นะครับที่สุดของเครื่องตัดหญ้าที่คุณต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าแต่งกิ่ง หรือว่ากำจัดวัชพืชนะครับ ยุ่งยากแค่ไหนก็สบายใจได้นะครับ ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ใช้งานยาวนานได้ถึง แปดสิบ นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ รับรองได้ว่าสะดวกสบายไร้สาย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ให้คุณทำงานได้ง่าย และก็สะดวกกว่าที่เคยนะครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติคุณสมบัติเด่นของตัวนี้กันหน่อยนะครับ ประการแรกก็คือมอเตอร์ทรงพลัง สามพันเก้าร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ เสียงเบาไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ปรับมุมการทำงานได้ตามความต้องการนะครับ ใช้งานง่ายด้วยสวิตช์ปุ่มกดนะครับ ทีนี้มาดูแบตเตอรี่กันหน่อยครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าหมื่น mAh นะครับ ใช้งานได้นานถึง แปดสิบ นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ และประการสำคัญก็คือน้ำหนักเบาและจับถนัดมือ น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แม้จะเป็นมือใหม่ก็ใช้งานง่ายทีเดียวนะครับ เรามีใบมีดนะครับ ชุดใบมีดหลากหลายทั้งโลหะและก็พลาสติกนะครับ ตัดได้ทุกประเภทนะครับ คุ้มค่าด้วยโปรโมชั่นพิเศษ และก็การรับประกัน ห้า ปี พร้อมอบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ และสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สนใจสั่งซื้อทันทีหรือหาดูค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ตะกร้าที่แนบไว้ด้านล่างนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ